บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ ทำไมเปิดพัดลมแล้วมันเย็นครับ มันไม่ได้ปล่อยน้ำแข็งออกมานี่นา
ฮ่าฮ่าคำถามดีมากลูก เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังแบบบ้านๆเลย ลองคิดดูตอนเราร้อนร้อนเหงื่อไหลเต็มตัวเนี่ย ถ้าไม่มีลมนะ เหงื่อจะระเหยช้ามาก ตัวก็ยังร้อนอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าเปิดพัดลมมันช่วยให้เหงื่อระเหยเร็วขึ้น เราเลยรู้สึกเย็น
อ๋อ งั้นที่เย็นไม่ใช่เพราะพัดลมปล่อยลมเย็น แต่เพราะมันช่วยให้เหงื่อเราหายเร็วใช่ม้า
ถูกต้องเลยลูก พัดลมไม่ได้ลดอุณหภูมิห้อง แต่ช่วยให้ร่างกายระบายความร้อนเร็วขึ้น
แบบนี้ต้องเปิดพัดลมช่วยเหงื่อทุกวันเลย เย็นแบบบ้านบ้าน
ใช่แล้วลูกวิทยาศาสตร์ไม่ต้องซับซ้อน ขอแค่เข้าใจง่ายๆ ก็ work แล้ว
ผมชื่อวิทย์ครับ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
หิวข้าวแล้ว แต่ต้องอุ่นข้าวก่อน ผมชอบทานข้าวร้อนๆ ว่าแต่ แม่ครับ ทำไมไมโครเวฟมันอุ่นอาหารได้ครับ
ได้เลยแม่เตรียมไข่เจียวกับหมูทอดกระเทียมไว้ให้แล้ว แม่จะบอกให้ฟังนะว่าไมโครเวฟมันอุ่นอาหารได้ยังไง เตาอบจะปล่อยคลื่นไมโครเวฟไปเขย่าโมเลกุลของน้ำในอาหาร เมื่อโมเลกุลของน้ำเขย่าก็จะเกิดความร้อนทำให้อาหารร้อนตามไปด้วย ข้าวร้อนแล้ววิทย์ทานได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยครับแม่ จะทานให้อร่อยครับ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
แปลกจัง ทำไมกล่องเก็บอาหารเหล็กรู้สึกเย็นกว่ากล่องพลาสติกมาก ทั้งที่ในตู้เย็นอุณหภูมิเท่ากัน
จริงๆ แล้วมันอุณหภูมิเท่ากันนะ แต่มันอยู่ที่คุณสมบัติของวัตถุ เมื่อเราจับกล่องเหล็กความร้อนจากมือเราไหลออกไปที่กล่องเหล็กอย่างรวดเร็วมาก เพราะเหล็กถ่ายเทความร้อนได้ดี ตรงกันข้ามกับกล่องพลาสติกที่คุณสมบัติในการถ่ายเทความร้อนต่ำกว่ามาก
ความรู้สึกเราหลอกเราเองอีกแล้วคะแม่
ผมชื่อ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
เสื้อเปื้อนเยอะเลย ทำไงดี
มาลูกแม่ซักให้
สะอาดเหมือนใหม่ ผงซักฟอกมันขจัดคราบได้ยังไงครับ
โมเลกุลของไขมันถูกล้อมด้วยโมเลกุลของผงซักฟอกที่มีสองขั้ว ด้านหนึ่งจับกับน้ำ ด้านหนึ่งจับกับไขมัน แล้วดึงมันหลุดออกไปจากเสื้อผ้าของเรา
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
ว้าว ทีวีสีสันสดใส สีในทีวีมันเกิดจากอะไรครับ
แสงสีต่างๆ เกิดจากจุดเล็กๆ ที่เรียกว่าพิกเซลนวิทย์ทีวีใช้แสงสีแดง เขียว และน้ำเงินผสมกันในแต่ละพิกเซล เพื่อสร้างสีสันต่างๆ ทีวีก็เลยมีสีสันสดใสอย่างที่เราเห็น
เหมือนเอาสีเล็กๆ มาผสมกันจนเกิดภาพใหญ่นะครับ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
หม้อหุงข้าวมันรู้ได้ยังไงว่าข้าวสุก อยากรู้จังเลย
เพราะหม้อหุงข้าวมีตัววัดอุณหภูมิ หรือเทอร์โมสตัทเมื่อเรากดหุงข้าว แผ่นความร้อนจะทำงาน ตอนน้ำยังไม่หมด อุณหภูมิน้ำเดือดจะไม่เกิน 100 องศา แต่พอน้ำแห้งอุณหภูมิในหม้อจะสูงเกินกว่า 100 องศา ตัวจับอุณหภูมิในหม้อหุงข้าวจะตัดการทำงาน นั่นคือข้าวหุงสุกแล้ว
ข้าวสุกแล้ว น่าทานจังเลย
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
เขียนผิดบ่อยจังวันนี้ ต้องใช้ยางลบอีกแล้ว
พ่อเอามาให้แล้ว วิทย์รู้ไหมว่ายางลบ ลบรอยดินสอบนกระดาษได้ยังไง ไส้ดินสอทำจากกรอไฟต์เมื่อเราเขียนผงกรอไฟต์จะติดที่กระดาษ พอเราใช้ยางลบ แรงเสียดทานจะทำให้ผงกรอไฟต์หลุดติดไปกับเศษยางลบที่หลุดออกมา
ยางลบเหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่ดูดรอยดินสอออกไปเลย
บ้านวิทย์อธิบาย
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
จานมันแผล็บเลย ล้างยากนะแบบนี้
ไม่มีปัญหาเลยจ้ะ น้ำยาล้างจานช่วยได้ น้ำยาล้างจานมีสารลดแรงตึงผิว สารตัวนี้หัวจะดึงให้คราบมันแตกตัวออกจากจาน อีกหัวหนึ่งจะเข้ากันกับน้ำ คราบมันจึงหลุดออกไปจ้ะ
มาแม่ เดี๋ยวหนูล้างเองค่ะ
ขอ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
จะทำครัวซะหน่อย ทำไมมีดไม่คมเลย
มามาพ่อช่วยนะมาลี คงต้องถึงเวลาลับมีดแล้วล่ะ ตอนเราฝนมีดกับหินลับมีด การเสียดสีจะทำให้เนื้อมีดสึกออกเป็นเศษโลหะ คมมีดกลายเป็นเส้นแหลมบาง มีความคมมากกว่าเดิม
ดูคมขึ้นจริง ๆ ด้วยค่ะ
ขอ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
ทำไมเปิดไม่ติดเนี่ย ต้องเขย่าก่อน ถ่านไฟฉายไฟจะหมดแน่เลย
เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนให้ใหม่ วิทย์รู้ไหมว่าถ่านไฟฉายเอาไฟมาจากไหน พ่อจะอธิบายให้ฟัง ข้างในถ่านไฟฉายมีขั้วบวกคือแท่งคาร์บอน และขั้วลบคือสังกะสี ตรงกลางคือสารเคมีอิเล็กโทรไลต์ที่ทำปฏิกิริยาแล้วปล่อยประจุไฟฟ้าออกมา ไหลจากขั้วลบผ่านวงจรไปที่หลอดไฟ ไฟก็สว่างขึ้นมา
ไฟสว่างแล้ว เย่ ขอ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
แม่คะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้ามันทำได้ยังไงคะ ข้าง ๆ หม้อไม่ร้อนเลย
อ๋อ เขาใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้ก้นหม้อร้อนจ้ะ ในเตามีขดลวด พอเตาทำงานจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่รุนแรงส่งไปยังก้นภาชนะ จนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลวน กระแสนี้จะต้านการไหลของไฟฟ้าเกิดเป็นความร้อนที่ก้นภาชนะส่งไปที่อาหารอีกทีจ้ะ
ดีจังเลยค่ะ
ขอบ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ ทำไมท่อมันเปลี่ยนสีซีดลงไปเยอะเลย
แสงแดดทำให้มันเป็นแบบนี้ครับ แดดมีรังสี UV รังสีนี้จะค่อยๆทำลายพันธยึดเหนี่ยวของโมเลกุลของท่อ PVC ทำให้สีซีดลงไปเรื่อยๆ และกรอบเปราะหักง่าย เวลาเราจะเก็บท่อ PVC ต้องเก็บให้พ้นแสงแดดครับ
ขอกำลังใจบ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ ทำไมปูนเพิ่งเทเสร็จไม่นานจับดูถึงร้อนจังเลย
ปูนซีเมนต์กับน้ำทำปฏิกิริยาไฮเดรชันซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางเคมีที่คายความร้อน วิทย์จับปูนที่เพิ่งแห้งใหม่ๆ ปฏิกิริยาเคมียังหลงเหลืออยู่ภายในทำให้รู้สึกร้อนเมื่อสัมผัส
ขอกำลังใจบ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
คุณคะ คุณรู้ไหมน้ำยาย้อมผมทำยังไง ถึงทำให้เส้นผมเปลี่ยนสีได้
เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟังนะแม่ น้ำยาทำสีผมมีสารที่เปิดเกล็ดผมออก เมื่อน้ำยาเข้าไปได้ จะทำลายเม็ดสีผมธรรมชาติ แล้วแทรกเม็ดสีผมใหม่เข้าไป สารให้สีนี้จะจับเข้ากับแกนผมและโปรตีนในเส้นผมทำให้เส้นผมเปลี่ยนสีได้ หลังจากเราล้างน้ำยาออก เม็ดสีใหม่จะถูกขังเอาไว้ภายใน
ขอกำบ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ พลาสติกมันทำจากอะไรครับพ่อ
พลาสติกจริงๆแล้วมาจากน้ำมันดิบที่อยู่ใต้ดินลูก การกลั่นน้ำมันดิบในโรงกลั่น แยกเป็นเอทิลีนกับโพรพิลีน เกิดเป็นสายโมเลกุลเล็กๆเชื่อมต่อกันเป็นโซ่ยาวเรียกโพลิเมอร์ ซึ่งจะนำไปผลิตเป็นพลาสติกต่อไป ถ้าจะทิ้งขยะทิ้งให้ถูกถังนะลูกจะได้รีไซเคิลกลับมาใช้ได้อีก
ขอกำลังใจบ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ ลูกข่างหมุนไม่หยุดเลย มันทำได้ไงครับพ่อ
แรงเสียดทานกับโมเมนตัมเชิงมุมทำให้เป็นแบบนี้ครับ ปลายของลูกข่างมีลักษณะแหลมแรงเสียดทานต่ำทำให้หมุนได้นาน นอกจากนี้แล้ว การหมุนของลูกข่างทำให้เกิดโมเมนตัมเชิงมุม ซึ่งจะช่วยต้านการหยุดหมุนเสริมกันไปอีกด้วยนะ
ขอกำลังใจให้บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
รำคาญเจ้ายุงจังเลย ทำไงดีพ่อ
ใช้เครื่องดักยุงสิลูก พ่อจะอธิบายวิธีการทำงานให้ เครื่องดักยุงมีไฟ UV LED ดึงดูดยุง และใช้ไอคาร์บอนไดออกไซด์ล่อยุงบินเข้าหา ช่องลมมีพัดลมดูดยุง ยุงถูกดูดลงถ้วย เก็บกักไว้ให้แห้งตาย หรือรุ่นมีตะแกรงไฟ ไฟจะช็อตยุงตายตกลงถาด
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
จะมืดแล้วอากาศเย็นจัง ต้องอาบน้ำแล้วสิเนี่ย
ที่พักมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะลูก อายอก็รู้ไหมว่ามันทำยังไงให้น้ำเย็นอุ่นได้ น้ำเย็นจากท่อไหลเข้าสู่ตัวเครื่อง ผ่านแท่งขดลวดความร้อน น้ำจะร้อนขึ้นตามที่เราตั้งอุณหภูมิเอาไว้ เซ็นเซอร์ควบคุมอุณหภูมิจะช่วยควบคุม น้ำไหลออกจากฝักบัวกลายเป็นน้ำอุ่น ส่วนระบบ ELCB จะตัดการทำงานเครื่องหากเกิดไฟรั่ว
เพื่อป้องกันอันตรายอย่าลืมติดตั้งสายดินนะครับ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
ง่วงจังแม่ เมื่อคืนดูลิเวอร์พูลบอลจบตี 4แน่
จัดไปกาแฟเข้มเข้มหนึ่งแก้ว แล้วว่าจะหายง่วงได้เพราะว่า กาแฟมีสารคาเฟอีนซึ่งจะเข้ายับยั้งสารอะดีโนซีนในสมอง สารตัวนี้มีฤทธิ์ทำให้ง่วงนอน เมื่อถูกคาเฟอีนยับยั้งไม่ให้เกาะในสมอง เราจึงหายง่วง สดชื่นได้นะพ่อ
ขอกำลังใจ บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
ระวังหน่อยนะวิทย์ กระจกนี่เป็นกระจกธรรมดาไม่ใช่กระจกนิรภัยเหมือนระเบียงหลังบ้านเรานะลูก
แล้วมันต่างกันยังไงล่ะครับพ่อ
กระจกธรรมดาเวลาแตกร้าวจะมีเศษที่แหลมคม เราอาจถูกบาดหรือเป็นอันตรายได้ ต่างจากกระจกนิรภัยเวลาแตกจะเป็นเศษเล็กๆ เป็นเหมือนเม็ดข้าวโพด เนื่องจากกระจกนิรภัยจะผ่านการอบร้อนทำให้ด้านนอกแข็งแรงกว่าด้านใน โครงสร้างกระจกเปลี่ยนแข็งแรงกว่าเดิม
กระจกนิรภัยแพงหน่อย แต่ปลอดภัยนะครับ ขอบ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อจ๋า มะลีสงสัยจัง เขาใช้อะไรทำแก้วกันคะ
ฟังแล้วอาจดูแปลกๆ เขาใช้ทรายในการผลิตแก้วนะ เขาใช้ทรายซิลิก้านำไปเผาด้วยเตาหลอมร้อนจัด เม็ดทรายละลายกลายเป็นของเหลวใส แล้วนำไปเทลงแม่พิมพ์ เมื่อเย็นตัวจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นแก้ว เมื่อนำไปขัดก็ใสปิ๊งปิ๊ง
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
วิทย์อย่าฉีดสเปรย์ในห้องครัวนะลูก อันตรายมาก
ทำไมหรอครับแม่ สเปรย์น้ำหอมเองนะครับ หอมดี
ภายในกระป๋องสเปรย์มีของเหลวและก๊าซโพรเพนหรือบิวเทนบีบอัดอยู่ข้างในเป็นก๊าซไวไฟ เมื่อฉีดออกมากลายเป็นละอองเล็กๆติดไฟง่ายมาก ถ้าเจอเปลวไฟก็อาจติดไฟ เกิดการเผาไหม้ หรืออาจระเบิดได้เลยนะลูก
ต่อไปผมจะระวังมากกว่านี้ จะไม่ประมาทครับแม่ ขอกำลังใจให้ช่อง ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ